สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทางเกาหลีใต้ได้จัดงาน V League Post Season Media Day ค่ะ ซึ่งเขาได้เชิญ สาม ทีมสุดท้ายที่จะทำการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศมาพูดคุยกันนะคะ ซึ่ง สาม ทีมนั้นประกอบไปด้วยทีม ฮุนได ฮิลสเตท สโมสรต้นสังกัดของน้องสองวิภาวีสีทอง ทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ สโมสรต้นสังกัดของคิมยอนคยอง และทีมจองกวนจังเรสปาร์ค สโมสรต้นสังกัดของเมกาวตีค่ะ ซึ่งทั้ง สาม ทีมนี้นะคะ เฮดโค้ชของแต่ละทีมได้มาร่วมพูดคุยด้วย แล้วก็ตัวแทนนักกีฬาจากแต่ละทีมก็ได้มาร่วมพูดคุยด้วยนะคะ ตัวแทนที่มาจากทีมฮุนไดฮิลสเตทก็คือลีดายอนนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะลีดายอนก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อของเกาหลีใต้เนี่ยมากมายเลยค่ะ แต่ก็จะหยิบยกประเด็นนี้มาฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยกันนะคะ โดยที่สื่อของเกาหลีใต้เขาได้เขียนรายงานข่าวเอาไว้ว่าลีดายอนผู้พยายามสลัดความเสียใจและพาตัวเองก้าวขึ้นสู่อันดับหนึ่งของตาราง ความฝันของเธอนั้นจะเป็นจริงแล้วสำหรับโค้ชคังซองฮยอนและผู้เล่นจากทีมฮุนไดฮิลสเตทในฤดูกาลปกติปี สองพันยี่สิบสาม ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นการเดินทางที่ยากลำบากมากแม้ว่าพวกเขาจะรักษาอันดับสูงไว้ได้อย่างต่อเนื่อง แต่พวกเขาก็ยังคงต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากจนถึงครึ่งสุดท้ายของฤดูกาล เนื่องจากมีผู้เล่นหลายคนที่ได้รับอาการบาดเจ็บ ความก้าวหน้าของทีมการแข่งขันและความแข็งแกร่งทางร่างกายที่ลดลง แต่อย่างไรก็ตามทีมฮุนไดฮิลสเตทก็พยายามเอาชนะความยากลำบากทั้งหมดได้ และในที่สุดเขาก็เป็นที่หนึ่งในลีกปกติสื่อของเกาหลีใต้ได้รายงานข่าวต่ออีกนะคะว่าในงานนี้ที่จัดขึ้นมีบรรยากาศที่สนุกสนานและการพูดคุยกับนักกีฬารวมไปถึงการพูดคุยกับเฮดโค้ชของแต่ละทีมที่มีโอกาสจะได้เป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้ คนแรกที่เขาสัมภาษณ์นะคะก็คือทีมฮุนไดฮิลสเตทค่ะ เขาได้สัมภาษณ์ไปที่ลีดายอนนะ เขาได้ถามลีดายอนไว้ว่า มองย้อนกลับไปในเกมการแข่งขันระหว่างทีม Hyundai Hillstate กับทีม เอ ไอ Paper Saving ในนัดล่าสุดที่ผ่านมา เกิดอะไรขึ้นที่ทีมของคุณนั้นพ่ายแพ้ให้กับ เอ ไอ Paper Saving ลีดายอนก็ได้ตอบกับสื่อของชาวเกาหลีใต้นะคะว่าเราแพ้ในเซตแรกก็จริงเพราะว่าสถานการณ์ของเรานั้นพลาดให้กับคู่ต่อสู้บางจังหวะแต่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพราะทีมของเราสามารถที่จะกลับมาเอาชนะได้ในช่วงเซตที่สองอย่างไรก็ตามฉันคิดว่าการสูญเสียจะยิ่งใหญ่มากเมื่อเรารู้ว่าอะไรคือข้อผิดพลาดของเราและสื่อของเกาหลีใต้ก็ยังได้ถามลีดายอนอีกนะคะว่านี่คือสิ่งที่ทีมของคุณมุ่งหวังไว้ใช่ไหม ลีดายอนก็บอกว่านี่คือสิ่งที่สมาชิกในทีมฮุนไดฮิลสเตททุกคนรวมถึงตัวฉันเองต้องการแต่ในทีแรกฉันหมดหวังแล้วเมื่อเรามองย้อนกลับไปเราจะเห็นข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นมากมายเราจึงได้คุยกันกับเพื่อนร่วมทีมว่าเราไม่อยากจะพลาดอีกเรารวมตัวรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวและพยายามแสดงความตั้งใจแสดงความมุ่งมั่นผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากมาได้จนทำให้เรามาจนถึงทุกวันนี้สื่อของเกาหลีใต้ก็ได้พูดต่ออีกนะคะว่าบทบาทของลีดายอนเนี่ยมีความสำคัญมากๆในรายการแข่งขันชิงแชมป์ที่กำลังจะมาถึงนี่ก็เป็นเพราะว่ายางไฮโยจินเนี่ยอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์มากนักเพราะว่าเธอได้รับอาการบาดเจ็บที่คอลีดายอนคุณรู้สึกว่าอย่างไรบ้างลีดายอนก็ได้ตอบกับสื่อนะคะว่าฉันรู้สึกว่าฉันจะต้องรับผิดชอบทีมมากขึ้นตั้งแต่ช่วงเลขที่ห้าเลขที่หกแล้วเนื่องจากวิภาวีสีทองนั้นมีอาการปวดที่ไหล่แล้วก็ยางไฮโยจินเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่คอซึ่งสภาพร่างกายของนักกีฬาคนสำคัญทั้งสองคนนั้นไม่ได้อยู่ในสภาพที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันก็เลยคิดว่าเราต้องโชว์ความสามารถในการทำคะแนนในแง่ของการกระจายตัวให้ได้เราจำเป็นต้องใช้การบล็อกเป็นพื้นฐานและปรับปรุงพลังการโจมตีของเราควบคู่กันกับคิมดาอินให้มากเมื่อไฮโยจินอยู่ในกองหลังจะมีบางอย่างที่ฉันเมื่ออยู่ข้างหน้าจะต้องรับผิดชอบโดยบทบาทนี้มันสำคัญมากยิ่งขึ้นลีดายอนก็กล่าวแบบนี้นะคะและอย่างไรก็ตามค่ะลีดายอนนะคะในเวลานี้เธอก็กำลังเตรียมตัวเข้าสู่เวทีใหญ่ที่จะทำการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนะคะสื่อของเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็ได้ถามความรู้สึกของเธอนะว่าตอนนี้เนี่ยทีมของคุณไปรอเพื่อที่จะแข่งขันในเวทีใหญ่คือรอบชิงแชมป์แล้วคุณรู้สึกอย่างไรและเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยทีมของคุณพลาดโอกาสตรงนี้ไปคุณรู้สึกอย่างไรระหว่างปีที่แล้วแล้วก็ระหว่างปีนี้ด้วยลีดายอนก็ได้ตอบนะคะว่าในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยทีมของเราพลาดโอกาสตรงนี้ไปและในฤดูกาลนี้ฉันก็หวังว่าจะเห็นทีมของฉันจะเข้าทำการแข่งขันในรายการชิงแชมป์และในที่สุดทีมของเราก็ได้มาถึงจุดนี้ท้ายที่สุดแล้วฉันมองว่าสมรรถภาพทางกีฬามันขึ้นอยู่กับปริมาณการฝึกซ้อมเช่นเดียวกับความมั่นใจซึ่งเราจะเตรียมตัวให้หนักและตอนนี้ทีมของเราก็มีความมั่นใจเป็นอย่างมากลีดายอนก็ตอบกับสื่อด้วยความมั่นอกมั่นใจเลยนะคะแล้วเธอก็ยังเปิดเผยด้วยนะคะว่าเธอดูวิดีโอการแข่งขันชิงแชมป์ของทีม High Pass Expressway เมื่อฤดูกาลที่แล้วเพื่อเรียนรู้วิธีการเล่นที่เธอจะต้องทำในเกมใหญ่ๆและเธอก็ได้กล่าวด้วยนะคะว่าตอนนี้ฉันพยายามเรียนรู้วิธีผ่อนคลายร่างกายให้กับตัวเองด้วยไม่แค่ศึกษาคู่ต่อสู้ไม่แค่ดูเกมนัดใหญ่ๆแต่เราจะต้องเอาตัวเราให้ผ่อนคลายด้วยเธอก็พูดประมาณนี้นะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในเกมการแข่งขันใหญ่ๆค่ะแล้วเธอก็จะต้องพยายามทำตัวเองให้เป็น master เธอก็พูดไว้ประมาณนั้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะลีดายอนเนี่ยก็ได้กล่าวเอาไว้ด้วยว่าพวกเราไม่มีวันหยุดแม้แต่วันเดียวในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาดังนั้นจะเป็นเรื่องดีมากที่หลังจากจบการแข่งขันแล้วพวกเราจะได้พักผ่อนในตอนนี้ดูเหมือนว่าการพักผ่อนของฉันเนี่ยมันจะดำเนินไปได้ด้วยดีนะอาจจะเป็นเพราะว่าฉันยังเด็กก็ได้ฉันรู้สึกสบายแม้ว่าจะได้พักผ่อนแค่วันเดียวก็ตามแต่สำหรับพี่สาวของฉันดูเหมือนว่าจะไม่เป็นเช่นนั้นพี่สาวที่เธอพูดถึงนั่นก็คือยางฮโยจินนะคะเธอก็พูดติดตลกมานะคะว่าตอนนี้ขอบตาของพี่สาวฉันนั้นคล้ำลงมากแล้วค่ะและในตอนสุดท้ายนะคะนักข่าวเขาก็ได้สัมภาษณ์ลีดายอนต่อด้วยนะคะว่าคุณมีการเตรียมตัวอย่างไรที่จะทำการแข่งขันในเวทีใหญ่ๆลีดายอนก็ได้ตอบกับสื่อชาวเกาหลีใต้นะคะว่าเรามีหลายช่วงที่พวกเราทำพลาดไปและฉันก็ไม่อยากจะซ้ำความผิดพลาดนั้นๆตอนนี้ทีมของเราได้อยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบมากแล้วพวกเราจะเตรียมตัวอย่างหนักเพื่อที่จะบรรลุในสิ่งที่เราต้องการณเวลานี้ฮุนไดฮิลสเตรทไปรอในรอบชิงชนะเลิศไม่ว่าทีมใดจะเข้ามาสู้กันกับเราเราก็จะทำให้เต็มที่มากที่สุดและนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของลีดายอนนะคะความมุ่งมั่นของเธอมีเต็มร้อยจริงๆค่ะเธอเป็นตัวแทนจากทีมฮุนไดฮิลสเตทที่ได้มาร่วมงาน Post Season Media Day ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเราก็มาตั้งหน้าตั้งตารอชมการแข่งขันนัดใหญ่ๆของทางเกาหลีใต้ที่จะทำการแข่งขันนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยมันจะต้องเป็นการแข่งขันในรอบเพลย์ออฟกันก่อนนะคะทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์จะแข่งกับทีมจองกวนจังเรสปาร์คในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นครั้งที่หนึ่งหลังจากนั้นก็แข่งอีกทีในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมแล้วก็ ยี่สิบหก มีนาคมค่ะเมื่อทำการแข่งขันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทีมที่เป็นฝ่ายชนะก็จะเข้าไปแข่งขันกับทีมฮุนไดฮิลสเตทซึ่งเป็นทีมอันดับหนึ่งที่รออยู่แล้วในรอบชิงแชมป์ค่ะทุกคนเอาละค่ะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้รับชมแบบนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะคะหากต่ายแปลผิดแปลพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ